กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกแล้วครับกับรายการกินได้ก็กินวันนี้แขกรับเชิญของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เธอเป็นพิธีกรสวยมากและเป็นนางงามเดินสายด้วยนะครับน้องกอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตายแล้วลูกแม่สวยจังเลยอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ได้ค่ะ ยอดรับมงเลยได้ไหมคะ
เอาค่ะเอาตายแล้วมงแม่เก็บไว้ที่บ้านมันเป็นของแม่นะของต้นตระกูล
มีเก็บไว้ครบ18โมงไหมคะอาจารย์
แหมลูกนะคะคุณผู้ชมครับวันนี้น้องก๊อฟนะครับเป็นแขกรับเชิญจะต้องทำเมนูให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานนั่นก็คือข้าวเหนียวเปียกอัญชันลำไยสดไปดูกติกาเลยครับ
ค่ะ
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน 10 นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
10 นาทีถัดจากนี้ไปน้องก๊อฟนะครับจะทำเมนูที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวเปียกอัญชันลำไยสด
ค่ะ ทันโทษนะคะวิทยานิพนธ์หรือชื่อเมนูคะมันยาวขนาดนี้คะ
เอาชื่อเมนูค่ะนับเวลา
อันนี้อะไรคะอันนี้น้ำเปล่าใช่ไหมคะอันนี้น้ำเปล่าไหมคะ
ติ๊กตอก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 
ใช่ไหมคะหนูชิมก่อนละกัน
ใช่ค่ะ
อืมใช่น้ำเปล่าค่ะ
ชิมเสร็จแล้วก็เทลงหม้อเหรอคะผู้ตายได้ค่ะได้ค่ะเน้นเป
ไม่ได้เหรอคะ หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำเปล่าอันนี้เปิดยังิไงคะ
ดเตาให้แล้วครับไฟแรงสุด
ที่บ้าน ที่บ้านยังใช้เตาถ่านอยู่ค่ะหนูเปิดไม่เป็น
อ๋อนี่แบบไฟฟ้าแล้วนะคะ
ได้ค่ะอันนี้สุกหรือยังคะอาจารย์
อันนี้ก็
ยังค่ะดิบอยู่ค่ะใช่
เอาดิบเหรอคะโอ้เหรอ
ใช่ค่ะยังดิบอยู่ค่ะ
อ๋อชิมกันได้ด้วยเนาะ
อาจารย์ทราบไหมคะว่าหนูเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะ
จริงเหรอคะตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ที่สีลมหนูเรียนทำขนมใช่หนูเรียนทำขนมอบกับอาจารย์ด้วยใช่ค่ะเพราะ
อุ้ยนานมาก จริงเหรอ แล้วชีวิตหนูรุ่งเรืองจากวิชาที่เรียนไปไหมลูก
ก็พิสูจน์กันที่ขนมวันนี้ถ้าเกิดว่าหนูทำออกมาไม่ดีก็แปลว่าอาจารย์หนูสอนมาไม่ดี
ไม่ค่ะน้องก๊อฟค่ะคือวันนั้นที่หนูเรียนหนูคงไม่ได้เรียนหลักสูตรข้าวเหนียวค่ะหนูเรียนเบเกอรี่เดี๋ยวแม่ตีตายเลยลูก
แต่หนูทำขนมเป็นเพราะว่าเรียนที่นั่นเลยนะคะ
ค่ะ เหรอคะ
ใช่
อ๋อแล้วหนูเปิดร้านเบเกอรี่แล้วเหรอคะ
ไม่ได้เปิดค่ะแต่ว่าทำกินเองทำแจ
แล้วก็ทำขายใต้ดินอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะแบบไม่เสียภาษีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
กอย่างนี้ เค้กหรือหวยค่ะ
แม่ชอบจังเลยรสนิยมในการใช้สีของหนูพาสเทลแบบฝรั่งฝรั่งอ่ะ
เข้า เข้ากับชุดอาจารย์ไหมคะ
นี่ค่ะน้ำอัญชันนะคะได้เลยค่ะ
อันนี้น้ำอัญชันค่ะทางด้านนี้อัญเชิญนะคะ
อ๋
<laughs> อัญเชิญให้อยู่ตรงนี้นะคะ
อตกใจนึกว่าอัญเชิญไป
อ๋อ อัญเชิญให้อยู่ตรงนี้ค่ะ
นึกว่าอัญเชิญออกไปนะคะ
เอ๊ะ
ค่ะอีก4 นาทีค่ะตายแล
อีกสี่เหรอ้คะดิฉันยังไม่ได้ชิมเลยว่ามันหวานหรือไม่หวาน
ว ช้อนค่ะช้อนค่ะ4 นาทีนะคะ โอ้ย
เป็นระบบหวานน้อยมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ระบบหวานน้อยนะคะ
น้อยมากถึงมากที่สุดด้วยค่ะ
โอ้ ค่ะ พรุ่งนี้เดียนคงตาบอดค่ะ
เรามีฐานะเราก็ใส่เยอะ
ใช่ เราเปลี่ยนชื่อก็ได้เป็นลำไยเปียกข้าวเหนียว
เออจริงค่ะ
เออเนาะแล้วทำไมจะต้องมานั่งเหมือนคนอื่นเขาข้าวเหนียวเปียกลำไยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยมันหอมแล้วนะคะอาจารย์พอใส่ลำไยมาหอมนะคะ
เออ อุ๊ยตายหนูทำเก่งจังเลยอะดูดีอะค่ะลูก
อ๋อน่าจะได้แล้ว
หนูเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอใช้ได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยอดกะทิที่หน้าดีไหมคะอาจารย์
อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวแม่เตรียมชามให้ค่ะ
ได้ค่ะ
ตายแล้วน่ากินอ่ะโอ้ยข้าวเหนียวเป็นสีพาสเทลสวยจังเลยอ่ะ
ดีไหมคะสีฟ้าอ่อน
โอ้ย ลำไยอีกเม็ดหนึ่งโอ้ยตายแล้วลูกกอบลูกน่ารักมากแม่ว่าไม่ต้องชิมหรอกแม่รู้ว่ากินได้
ๆ เอ็นดู อาจารย์จะไม่ชิมหน่อยเหรอคะอันนี้คิดว่าอร่อยแล้วหรือว่าเราไม่กล้าชิม
แม่ แม่กลัวแม่ต้องตัดขาสิหวานเบ้าล่า
เราโรยกะทินิดนึง
อร่อยกะทิค่ะ
อันนี้
ใช่กะทิไหมอะ
ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้แม่เห็นหนูซอส
ใช่ค่ะมันคือกะทิค่ะอาจารย์
เอาเหรอคะอ่ะมันคือกะทิอ่ะโอเคค่ะ ก็หยอดหน้าด้วยกะทินะ โอ้ยตายแล้วเก่งมากหมดเวลาพอดีเลยค่ะเป๊ะเลยนาฬิกาเป๊ะมาก
เป๊ะค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเมนูของแขกรับเชิญของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้น้องเขา present
เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์อันนี้นะคะข้าวเหนียวเปียกอัญชันลำไยสดค่ะเป็นข้าวเหนียวเปียกสีพาสเทลค่ะอาจารย์เพราะว่าอะไรที่เป็นสีพาสเทลมันก็จะดู soft และน่ารักเหมือนคนทำอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ส่วนรสชาติอยากให้อาจารย์ชิมเอง
งั้นเราก็คงต้องชิมนะ
ได้ค่ะเหมือนว่าเมื่อกี้ตอนหนูทำเสร็จหนูลืมชิมด้วยแหละอาจารย์
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาเธอแต่
ลุ้น ลุ้นกันแล้วกันนะคะกินได้ก็กินนะคะ
ไม่แต่ เธอก็เป็นคนบอกเองว่าหวานน้อยเกินไปเธอก็เติมเอาเติมเอา
อืม
อะไรอื
โอเคอยู่ค่ะอาจารย์
ม
แต่อย่างที่อาจารย์บอกหนูว่าถ้ากะทิเติมเกลือนิดนึงให้มันตัดรสเค็มหน่อย
อืม
ลงเค็มหน่อย
อืม
ลงเค็มหน่อย
อืม
ลงตัว อันนี้ไม่ได้สำลักใช่ไหมคะ
หวานมาก
ครับอันนี้คือดีใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นแม่แม่กินได้ เนี่ย วันหนึ่งแค่นี้
อืม
เพราะว่าหมอบอกว่าต้องควบคุมปริมาณน้ำตาล
หนูอยู่ทางนี้ค่ะอาจารย์ยังมองเห็นหนูอยู่หรือเปล่าคะ
เอ๊ะ แม่ยังไม่บอดค่ะแต่ขาแม่ชาแล้วนะคะ
อ๋อ หนูกลัว ทานเข้าไป
อยากกิน
เสร็จแล้วเราค่อยไปออกกำลังกายก็ได้ค่ะอาจารย์
เมนูของน้องก๊อฟนะคะ
ผ่านไหมคะ
กินได้ เมนูต่อไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำให้รับประทานบ้างเป็นเมนูขนมเป็นเค้กแล้วกันเรียกว่าเค้กขนมฟักทอง
เค้กขนมฟักทอง
ค่ะ
ชื่อดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเมนูเค้กขนมฟักทองก็คือขนมฟักทองแต่มาเป็นทรงเค้ก เข้าใจยังคะแทนที่จะกินขนมฟักทองห่อใบตองแม่ว่ามันไม่เหมาะกับความสวยของลูกสาวแม่ซึ่งมันดูเดินแม่ก็เลยทำเป็นทรงเค้กให้
อยากให้ดูอินเตอร์ขึ้นนิดนึง
เนสหนึ่ง
แล้วตกลงมันเป็นเค้กหรือเป็นขนมฟักทองคะ
มันคือขนมเค้กมันคือเค้กขนมฟักทอง
แล้วมันเป็นเค้กหรือเป็นขนมฟักทองคะ
มันเป็นเค้กขนมฟักทอง
เป็นเค้กก็เป็นเค้กเป็นขนมฟักทองก็เป็นขนมฟักทองสิคะ
คือมันเป็นสองอย่างอะค่ะ
ยากจังเลยค่ะอาจารย์
เรา คงพูดยากนะเรื่องการเป็นสองอย่างนะลูก
อ๋อเข้าใจขึ้นมาเลยค่ะโอเคเข้าใจขึ้นมาเลยค่ะ
เข้าใจนะแม่ถึงเลื
เข้าใจเลยค่ะอ๋อ
อกเมนูที่ผสมผสานนะคะลูกเข้าใจนะคะลูกนะ
โอเคเข้าใจแล้วเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเราคงต้องเริ่มต้นด้วยการเตรียมฟักทองเชียโพน
ค่ะ
แม่ชอบของนอก
อันนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่น
นึ่งซะ นึ่งซะเสร็จแล้วก็จัดการหั่นเป็นชิ้นๆ
ค่ะ
วันนี้ใช้มีดครัวปลายแหลม7นิ้วรุ่นคิงสตันตานกเพนกวินมีดคุณภาพจากสีไทยคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมคะ ปุ๊บเป็นชิ้นมา
คมนะคะ
คมมากและเป็นสแตนเลสอย่างดีแม่เนี่ยจะทำกับข้าวเดี๋ยวนี้แม่ต้องเลือกใช้ค่ะเห็นไหมคะถ้าของไม่ดีจริงแม่ไม่ใช้เลย
ได้ค่ะเอาเฉพาะเนื้อฟักทองนะคะนิ้วไม่เอานะคะ
ค่ะ เอาค่ะเอาแต่เนื้อฟักทอง วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เตรียมเครื่องปั่นพลังสูงเด่นป้ามีโถปั่นเป็นโถจักเนี่ย 1,000 มิลลิลิตรเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะยกให้หนูเอากลับบ้านไปเลย
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวแม่ล้างเสร็จก่อนแล้วหนูเอาชุดนี้ไปเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมเป็นพยานนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะอะไรต่อคะ
แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นใส่ลงไปนิดนึงแป้งข้าวเจ้าก็ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะแป้งมันก็ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็แป้งเท้าใหญ่ม่อมก็ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะปุ๊บ
แป้งข้าวเจ้า ค่ะ
น้ำตาลปี๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายเอาเราต้องใช้น้ำตาลทั้งสองอย่างผสม
ใช่แหลมก็ใส่เกลือนิดหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะต้องใส่ด้วยอัมพวา
เกลือนิดนึง อัมพวา
กะทิแท้ 100% คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือก นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ในการช่วยคนนะคะ
ค่ะ
สปีดนะคะ ไหมคะ
ละเอียดมากรวดเร็วทันใจนะคะ
รวดเร็วทันใจละเอียดมาก เดี๋ยวหนูดูนะคะ มันก็หยิบออกมาง่ายๆนะคะ อันนี้เอาออกมาซะ
ค่ะ
ง่ายมาก อ่ะแม่จะเทออกมาใช่ไหมคะอุ้ยดูสิเป็นครีมไหมลูก
อุ๊ย หอมด้วยค่ะอาจารย์
ใช่ไหมคะเอาขูดหน่อยลูกเสียของ เห็นไหม มันง่ายนิดเดียวเอง เสร็จแล้วหนูก็ผสมกับมะพร้าวนะคะลูกอ่ะคนให้เข้ากันเลยนะคะ
มา
เนี่ยใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะเก็บของนะลูกนะ
อ้าวดิฉันทำหกกระเด็นออกไปแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะลูก เสร็จแล้วนะคะเราก็เทลงพิมพ์เป็นพิมพ์วงแหวนนะคะแล้วก็เอาฟอยล์เนี่ยมาหุ้มไว้เดี๋ยวจะได้ดึงขนมออกจากพิมพ์ง่าย
อ๋อค่ะ ดูแปลกๆจังเลยคะดูไม่ค่อยลงตัว
ๆไม่ลงตัว โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งประมาณ30นาทีไฟแรงๆเลยจนกระทั่งขนมเค้กขนมฟักทองของเราสุกค่ะ
ฟักทอง
พอขนมสุกแล้วพักไว้จนเย็นก็นำออกมาเห็นไหมคะเป็นขนมฟักทองเนื้อละเอียดยิบฝีมือลูกนะลูก
ค่ะ อืม
เห็นไหมคะทีนี้อาจารย์จะทำแบบนี้
ยังไงต่อไหมคะ
อ่ะ
ได้ค่ะ
วงนี้ใส่ถั่วแดง
อ๋อ
อ่ะหนูใส่ถั่วแดงลูก
ตกแต่ง
ใส่ถั่วแดง
รอบนอกใช่ไหมคะ
แม่ รอบนอกนะคะ
อ๋อ
ของแม่จะใส่ลูกเดือยทั้งถั่วแดงลูกเดือยแล้วก็ถั่วเขียวแม่ใช้เป็นปลาข้าวทอง เอาถั่วเขียวลูก
ดีไหมคะดีไหมคะ
ดีดีดี
อันนี้คืออะไรคะ
มะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้ว
แม่ว่าสีขาวอย่างเดียวก็สวยนะแต่มีสีฟ้ามันดูแบบ แม่ชอบอะสองสีไว้ก่อนไม่มีใครทำขายเนาะ
แบ่ง สุขภาพดีนะคะ
สุขภาพดีค่ะยกค่ะ
อุ้ยยากจัง
อุ้ย อุ้ย
อันนี้มือสั่นไม่ได้แก่นะคะ
ประสบความสำเร็จอุ้ยตายลูกสวย
เห็นไหมจัดระเบียบนิดๆจัดระเบียบนิดๆ
จัดระเบียบนิดนึงแต่สวยลูกเค้กขนมฟักทองธัญพืชที่ดูน่ารับประทานมากเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยแม่จะใส่กล่องให้หนูเอากลับบ้านเลย
กราบขอบพระคุณค่ะ
โอเคไหมคะ แม่ให้เกียรติหนู ตัดเลยค่ะ
ตายแล้ว อยากมีสามีร่วมตัดเค้กด้วยกันข้างๆจังเลยค่ะแต่หาไม่ได้นะคะอาจารย์
หนูยังหวังอีกเหรอลูก
อุ้ยตาย คุณแม่เอามีดเสียบคอหนูให้ตายไปเลยดีกว่าค่ะถ้าจะพูดแบบนั้นแล้วก็นะคะ
<laughs> เปล่า แม่กำลังจะบอกว่าชีวิตที่อยู่ตัวคนเดียวเป็นอิสระที่สุดแม่ไม่ได้บอกว่าหนูจะหาผัวไม่ได้แม่ไม่ได้พูดอย่างนั้น
จริงค่ะ อ๋อค่ะใช่ค่ะ
เข้าใจไหมคะ
เออ ก็ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ก็ต้องออกค่ะอาจารย์ค่ะ
นี่ขนาดหนูออกแล้วหนูยังเป็นอย่างนี้เหรอลูก ค่ะ ขนมค่ะ <laughs> มาแทงแม่ตายใช่ไหมคะลูกเอามาค่ะลูก
หนูเปลี่ยนจากเอามีดตัดเค้กเป็น
โอ้ตายแล้วหนูก็หนูเก่งจังเลยอะค่ะโอ้แม่ตื่นเต้นลูกเนี่ยหนูเป็นลูกสาวแม่ที่แม่ภาคภูมิใจจังเลยอะ โอ้ยคุณผู้ชมดูสิลูกสาวตัดเค้กให้น่ากินน่ากินคุณผู้ชมดูสิเป็นขนมเค้กฟักทองที่ดูดีมากเลยหนูทานสิลูกเห็นไหมคะคุณผู้ชม
ค่ะ เพราะเรากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
โอ้กลิ่นหอมมากลูกกลิ่นหอมมากเป็นกลิ่นของฟักทองใช่
โอ้กลิ่นหอมฟักทองค่ะ อืม
ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมอร่อยมากเลยวันนี้มารอการลองสนุกมาก
อร่อย สนุกมากค่ะได้
เหรอ กินหมดก่อนเราค่อยพูดก็ได้ลูก
<laughs> ใช่ค่ะคิดอยู่เหมือนกันค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณมากนะลูกนะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ เต็มปาก
มีโอกาสเชิญมาใหม่ได้ค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ทำกับข้าวกับอาจารย์สนุกมากค่ะ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ